สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto Man ครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ ๆ และข่าวที่น่าสนใจหลายเรื่องในวงการคริปโตมาอัปเดตกันครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายคน โดยเฉพาะแฟนๆ XRP น่าจะอยากฟังที่สุด นั่นคือท่าทีที่ชัดเจนมาก ๆ จาก CEO ของ Ripple นอกจากนั้นตลาดบิตคอยน์ก็กำลังมีสัญญาณน่าสนใจ หลังผ่านเดือนที่ค่อนข้างหนักหน่วงมา และที่สำคัญเราจะไปดูกันว่าทำไมจู่ๆโครงการอย่างคาดีน่าถึงประกาศหยุดทำการ มันเกิดอะไรขึ้น แถมยังมีเรื่องที่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์กำลังลงสนามมาเทรดคริปโตแข่งกับคนด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกกันทีละเรื่องเลยครับ เรื่องแรกที่ต้องคุยคือ คุณ Brad Garlinghouse ซึ่งเป็น CEO ของ Ripple ออกมาพูดชัดๆเลยครับว่า ใครก็ตามที่คิดว่า Ripple ไม่ได้สนับสนุน XRP 100%คือคุณเข้าใจผิดไปแล้ว พวกเขาหลงทางไปแล้ว เรามุ่งมั่นเต็มที่และจะยังคงมุ่งมั่นต่อไป คำพูดนี้สำคัญยังไง มันสำคัญเพราะมันออกมาหลังจากที่ Ripple ชนะคดีใหญ่กับ SEC หรือก.ล.ต.ของอเมริกาทำให้สถานะของ XRP ในตลาดอเมริกา มันชัดเจนขึ้นเยอะมากว่า ในหลายกรณีมันไม่ใช่หลักทรัพย์ ว่ากันง่ายๆ Ripple กำลังบอกนักลงทุนและพันธมิตรว่า พวกเขาเอาจริงกับ XRP พวกเขามองว่า XRP คือสะพานเชื่อมสกุลเงิน ที่จะช่วยให้ธนาคารหรือสถาบันการเงิน โอนเงินข้ามประเทศได้เร็วขึ้น และถูกลง แถมล่าสุด Ripple ยังโชว์ความมุ่งมั่นด้วยการเข้าซื้อกิจการ G Treasury ซึ่งเป็นบริษัทจัดการคลังเงินระดับองค์กร มูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว พวกเขากำลังขยายระบบนิเวศของ XRP อย่างจริงจังครับ อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ในอเมริกาอย่าง Coinbase ก็กำลังเคลื่อนไหวครับ คุณไบรอัน อาร์มสตรอง CEO ของ Coinbase โพสต์บน X หรือ Twitter เดิมว่า เครือข่าย Base ซึ่งเป็น Layer 2 ของเขากำลังสร้างธุรกรรมแบบส่วนตัว private transaction สำหรับ stablecoin เรื่องนี้มันน่าสนใจยังไง มันคือการพยายามสร้างสมดุลครับ หลังจากที่ Coinbase ไปซื้อทีมที่ชื่อ Iron Fish ซึ่งเชี่ยวชาญเทคโนโลยีที่เรียกว่า Zero Knowledge Proof ZKP เทคโนโลยีนี้มันช่วยปกปิดข้อมูลการโอนเงินทำให้คนภายนอกไม่รู้ว่าใครโอนให้ใคร หรือโอนเท่าไหร่ แต่มันไม่ใช่การปกปิดแบบมืดบอดนะครับ มันเป็นความเป็นส่วนตัวที่ควบคุมได้ คือถ้าจำเป็น เช่น หน่วยงานกำกับดูแลหรือสรรพากรต้องการตรวจสอบ เจ้าของบัญชีสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า กุญแจสำหรับดูข้อมูล View Key เพื่อเปิดเผยข้อมูลได้ นี่คือการพยายามแก้ปัญหาที่โครงการอย่าง Tornado Cash เคยเจอ คือเป็นส่วนตัวเกินไปจนถูกแบน Coinbase กำลังพยายามทำให้มันถูกกฎหมาย เพื่อให้คนทั่วไปกล้าใช้ เช่น ใช้จ่ายเงินเดือน หรือชำระเงินในชีวิตประจำวันได้ โดยไม่ต้องกลัวคนอื่นมาส่องดูบัญชีของเราครับ มาดูเรื่องราคากันบ้างครับ Bitcoin ในเดือนตุลาคมปี 2025 นี้ ถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีนัก บางคนบอกว่าแย่ที่สุดในรอบ 10 ปี สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความกังวลเรื่องเศรษฐกิจโลก และความขัดแย้งต่างๆ แต่ล่าสุดราคาบิตคอยน์ก็เด้งกลับขึ้นมาแถวๆ 110,000 ดอลลาร์สหรัฐได้ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณการสะสมพลัง และอาจจะมีการเด้งกลับ bounce ในเร็วๆนี้ ถ้ามันผ่านแนวต้านสำคัญไปได้ เราอาจจะได้เห็นราคาสูงใหม่ๆครับ ส่วนอีกเหรียญที่กำลังมีกระแสแรงมากก็คือ XRP อีกแล้วครับ แต่รอบนี้มาในธีมของ XRP ETF ตอนนี้มีบริษัทยักษ์ใหญ่ถึง 13 ราย อย่าง Grayscale 21 Share Bitwise ยื่นขอเปิดกองทุน ETF ของ XRP ต่อ SEC แล้ว ถ้ากองทุนพวกนี้ได้รับอนุมัติ ไม่ว่าจะเดือนนี้หรือปลายปี มันจะเป็นการเปิดประตูให้เงินทุนจากสถาบันการเงิน ไหลเข้ามาใน XRP อีกเยอะมาก นักวิเคราะห์บางคนมองว่า ราคาอาจจะไปถึง 2.40 ดอลลาร์ หรือ 5 ดอลลาร์ได้เลยในอนาคตครับ แต่ในข่าวดีก็มีข่าวที่น่ากังวลปนมาครับ โครงการ Kadena KDA ซึ่งเป็นบล็อกเชน Layer 1 ที่เคยถูกมองว่ามีเทคโนโลยีที่ดีมาก เมื่อวันที่ 21-22 ตุลาคม องค์กร Kadena ที่อยู่เบื้องหลัง ประกาศหยุดการดำเนินงานทางธุรกิจทั้งหมดครับ พวกเขาให้เหตุผลว่าสภาวะตลาดที่ยากลำบากทำให้ไม่สามารถสนับสนุนโครงการต่อไปได้อีกแล้ว ผลคืออะไรครับ ราคาเหรียญ KDA ร่วงลงทันทีกว่า 60%แต่นี่คือจุดสำคัญของโลกคริปโตครับ บริษัทหรือองค์กรอาจจะล้มได้ แต่ตัวบล็อกเชนของ Kadena มันเป็นระบบ Proof of Work ที่กระจายศูนย์ มันยังทำงานต่อไปได้ ตราบใดที่ยังมีนักขุด miner อิสระ ยังคงขุดและดูแลเครือข่ายต่อไป นี่เป็นบทเรียนสำคัญครับว่า เทคโนโลยีดีไม่ได้แปลว่าจะรอดเสมอไปในตลาดหมี และมันแสดงให้เห็นความเปราะบางของเอาคอยหลาย ๆ ตัวครับ ข่าวสุดท้ายนี่ออกแนวอนาคตหน่อยครับ ตอนนี้เขามีการทดสอบเอา AI หรือปัญญาประดิษฐ์โมเดลดัง ๆ มาเทรดคริปโตแข่งกันจริง ๆ โดยใช้เงินจริง โมเดลละ 10,000 ดอลลาร์ ผลที่ออกมาณวันที่ 22 ตุลาคมน่าสนใจมากครับ อันดับหนึ่งที่ทำกำไรได้มากที่สุดคือ DeepSeek AI จากจีน ทำกำไรไปกว่า 3,650 ดอลลาร์ อันดับ 2 คือ Grok ของ Elon Musk ทำกำไรไปประมาณ 3,000 ดอลลาร์ ส่วน AI ที่เราคุ้นเคยกันดี อย่าง ChatGPT 5 และ Gemini 2.5 Pro กลับขาดทุนครับ ขาดทุนไปราวๆ 2,800 ถึง 3,200 ดอลลาร์ นี่แสดงให้เห็นว่า AI กำลังเริ่มเข้ามามีบทบาทในการวิเคราะห์ตลาด และจับจังหวะการเทรด แม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็เป็นเกมที่เปลี่ยนไป ที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ อ๋อ เกือบลืมอีกข่าวสำคัญครับ ตอนนี้กลุ่มบริษัทคริปโตและฟินเทคกำลังรวมพลังกัน สนับสนุนกฎหมายที่เรียกว่า Open Banking ในอเมริกา ว่ากันง่ายๆ คือ พวกเขาต้องการให้ข้อมูลบัญชีธนาคารเป็นของลูกค้าครับ ไม่ใช่เป็นของธนาคาร เพื่อที่ว่าถ้าเราอยากใช้แอปฟินเทคหรือแอปคริปโต เราสามารถแชร์ข้อมูลของเราให้แอปนั้นได้ง่าย ๆ โดยที่ธนาคารห้ามเก็บเงิน หรือห้ามบล็อก แน่นอนครับว่าธนาคารใหญ่ ๆ ไม่ชอบสิ่งนี้ และกำลังต่อสู้ขัดค้าน ถ้ากลุ่มคริปโตชนะ มันจะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างโลกการเงินเก่า กับโลกคริปโตง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ และนี่ก็คือภาพรวมข่าวใหญ่ในสัปดาห์นี้ครับ จะเห็นว่าตลาดคริปโตมันมีอะไรให้ตื่นเต้น และให้เรียนรู้ตลอดเวลา ทั้งการเดินเกมของยักษ์ใหญ่อย่าง Ripple และ Coinbase ความหวังใหม่ๆ อย่าง ETF บทเรียนที่เจ็บปวดอย่าง Kadena และเทคโนโลยีใหม่อย่าง AI ที่กำลังเข้ามา ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ และบทวิเคราะห์ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto Man ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ